รถครับ
นักกีฬา พร้อม ยังยังยัง
ยัง ดูดิเสียแรง
ตากนี้มันยังไม่ได้
เฮ้ยตื่นเต้นจัดวะเนี่ย
นักกีฬา พร้อม
เดี๋ยว
แกล้งมาเนี่ย เส้นหมดแล้ว
<laughs>
ไปยัง นักกีฬา
ตั้งใจมากเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว เย็น เดี๋ยวนาทีกีฬา
พร้อม ยัง เก้า
นะ
เอาไปเอาไปเอาไป เอางี้เอาซ้อมก่อน
หนึ่งสองสามไป
พร้อม นักกีฬาพร้อมแล้วก็ไป
ไป
โอเค
มันบอกอ๋อกูนึกว่าไปเลย
ไปยังทำใจทำสมาธิกันทำสมาธิกัน นักกีฬา พร้อม ไป
โอ้มองไม่เห็นลูกแล้วเนี่ย
นั่นสิครับ
มองไม่เห็นแล้วเนี่ยบอกตรง
โอ้โห
โอ้ยอด
สุดยอด
จะบอกมองไม่เห็นโลก โดนเลยโดนเลย
เฮ้ย
เวลาดีเวลาดี เจ็ดดี หมด
25.6
คาอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนเลย24 25
ไม่เราหมดแรงเนี้ยสามรอบเนี่ยสตาร์ทสามรอบเนี่ย
เดินไม่ไหว
เจอเลย
ขอก่อนเองเหมือนกัน
ได้ครับ
ผมเปลี่ยนทุกครั้งครับ
ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่นะของจดด้วยจดด้วยจดด้วย
25เท่าไหร่ละ
25.6
น่าใช่แล้ว
ยิงให้ล้มก่อน3 เมตรก็ยิงให้ล้มก็ยิง3 เมตร ยิงให้3 เมตร
อ้าวเฮ้ยเจ้าหน้าที่ไม่มี
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวก่อนหยุด
เดี๋ยวให้หมดรอบนี้ก่อนเนี่ย
ขอลองเลยไม่ได้ลองเลย
เนี่ยอีกคนละรอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
BBgun
หยุดก่อนหยุดก่อน ไอ้ที่อยู่ๆนี่คืออยากจะล้มตุ้ยใช่ไหม
เออ
แล้วว่าเสียเปรียบแล้วว่า
นี่ต้องซื้อไฟฉายแล้ว
สนามซ้อมพร้อม
สุดยอดจัง
มาครับมาครับหน้าเส้นครับ
บางทีไม่ต้องไปเล็งหรอกในสูงในเสริญอ่ะ
นักกีฬาเข้าที่
ยิง แล้วกะระยะว่าลูกปืนจะอยู่ตรงไหน
3 2 1ไป
ปรับระดับมือเราเอง
โอ้เฮ้ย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 สุดยอด
โอ้ย
จริงแล้วเว้ยจริงแล้วเว้ยโอ้ยลีลาดีมากเลย
ป่าเซียน
เฮ้ย โอ้
20พอดี20เป๊ะ20เป๊ะ ยังล้มตุ้ยไม่ได้เว้ย
พอแล้วพอเปลี่ยนปืนไปเรื่อยนะสูตรแม่งเปลี่ยนมึนเลยคราวนี้
มันละมันมืดเลย